ชายยูทูบเบอร์นะคะ น้องลูซี่มาเปิดห้องไลฟ์สด อ่า ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ห้องไลฟ์นะคะ วันนี้มา หมวกแดงอะไรนะโบแดง เสื้อแดง วันนี้วันตรุษจีนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ห้องไลฟ์สุขสันต์วันจีนตรุษจีนค่ะ มามาฟังล่ำมาที่นี่ อ้าว ไม่มีใครเม้นเลยเหรอ โอ้ยนะ เม้นลงมาเนี่ย เพื่อนหายไปไหนเนี่ย หรือว่าเพื่อนๆเริ่มเกลียด <laughs> สองนาทีแล้วยังไม่มีใครมานะ <laughs> ฮ่าสวัสดีน้องอ่อน สองนาทีผ่านไป <laughs> ฮ่าใครเนี่ย ทางนี้ฝั่งนี้ใคร สวัสดีค่ะ พี่ราชัน สวัสดีจ้า สุขสันต์วันตรุษจีน อ่ะ มาแล้วพี่สาวเงินไหล สองนาทีผ่านไปบ่มีคนมา อืม ขอบคุณน้องอ่อนเด้อ ขอบคุณพี่ราชันจ้า บ้านน้องลูซี่เนาะ <coughs> พี่ราชันเช็คเสียงให้หน่อยเด้อสิเสียบไมโครโฟน สิร้องเพลงสู่หมู่ฟังคือเก่านั่นล่ะ สิ้นมากะลาข้ามไปมีนาเลยได้อยู่บ่ กุมภานี่บ่อยากพอ <laughs> ป้านป้าสีแดง บ้านลูซี่แห่งแดงคักขอเพลงหักเจ้าของในเด้ออายเดี๋ยวแป๊บนึง คอยสิร้องให้เจ้าคอยร้องได้ย้อนเจ้านี่ละหักเจ้าของนี่เด้ออายเนี่ย ย้อนเจ้าขอคอยดูดูนี่ล่ะพี่ราชันแป๊บนึง อ่ะคอยเสียบอ่านี่กันเด้อเจ้าเช็คเสียงให้คอยนำ กุมภานี่บ่อยากพอ สั่งเทหนอวันวาเลนไทน์เอ้าหู้ใดเป็นหู้ใดล่ะวะที่นี่ วันนี้วันนี้งามคัก <laughs> ครับครับมาสันพี่ราชันว่าคอยร้องได้ย้อนเจ้านี่ล่ะเจ้าขอคอยดูดูคอยเลยร้องได้เด้อพี่ราชัน <laughs> ทดสอบ test test อ่ะ one two three อ่ะ test หนึ่งสองสาม test ได้ไหมอ่ะ มันมีเสียงไหมพี่เสียบแล้วนะ <laughs> น้องออนขอบคุณยี่สิบล้านดวงตานะคะ อ่า โอเคว่าออน <laughs> หวานลือสีแหงแดงคักแดงแน่เด้อออนเด้อ <coughs> มาละไป พี่ได้ชั่นหัวเราะมาอีก <coughs> เสียงดี โอเคบอก วันมีความสุขของคนมีคู่เอ็นดูหัวใจ สำหรับคนโสดเปิดโหมดเดียวได้ห้ามวาเลนไทน์ ไปได้อยู่บ่นอ โอเคแล้ว <laughs> โอเคหนึ่งหนึ่งโอเคโอเค ชัดชัด <laughs> โอเคชัดกับชัดอ่ะ แจ๋วเลยเสียงใสโอเคค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเวลาจากสิบนาทีเนาะบอกกันก่อน อ่า ขอบคุณน้องออนนะคะ บ้านน้องลูซี่มีหนึ่งดวงตาขอบคุณพี่ราชันอ่ะ ดัง ดังอะไรนะ <laughs> ดังแก้วอัน ดังแก้วกระทบกันบอก อ่าดังแก้วกระทบกันได้ว่าล่ะ อ่ะน้องตังเพิ่นให้ล่ำก่อนนี่อ่ะสิล่ำสู่ฟังเด้อพี่น้องน้องตังให้ล่ำก่อนนี่ เอาไปหัดมานี่ ฮะ ไฟคือแผบแผบ <laughs> ไฟมีปัญหาป่ะ ถ้าไฟมันกระพริบแสดงว่าเป็นน้ำหลอดสวัสดีพี่เสือเย็นสวัสดีค่ะ มาฟังมาฟังล่ำลองเด้อแก้วนามาภาคสองเนาะเออน้องตังเขียนบทเด้อนี่บทนี่เจ้าของเอามาต่อเติมเอาจักหน่อยเนาะอาจสิ ฟังเบิ่งเด้ออ่อนเด้อ พี่พี่ราชันลองฟังเบิ่งพี่เสือ อ่ะน้องบางออนทักทายนะคะ อ่ะสิล่ำแล้วได้บัด <coughs> หนึ่งสองสามสวัสดีน้องจูนสวัสดีค่ะสวัสดีพี่สาวคนสวยอ่ะหมวดเพียงดาว สวัสดีค่ะพี่ปอมแปมสวัสดีค่ะหมวดหมวดเพียงดาวขอบคุณนะคะน้อง มาฟังล่ำเอียดสิล่ำสู้ฟัง อ่ะน้องต่างๆแต่งให้อ่ะฟังขับมาสั่น <laughs> มันสิเป็นจังไดดอกเด้อพี่น้องอ่าเอาฟังฟัง มื้อนี้อากาศกว้าง แสงสว่างกลางหาวสาวบ่มีแฟนจองได้แต่มองเหมือนฟ้า บูรพาไก่กว้างเขียวนินสิ้นอาว คอนสิเห็นว่าวหน่อยลอยเป่าดอกพาลงสวัสดีพี่นางค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะน้องออนน้องออนอ่ะพี่ออนมาสั่นน้องอ่ะน้องจูนทักทาย ตกลงมาสู่พื้นผนัง ผนังน้องได้ซองเนม ข้าวนี่ยังบ่ฮู้ ว่าเป็นว่าวของไผ ชมยงไว้ว่าสิเอาไปเมียน ในเฮือนน้อย ข้าลำแยง พี่น้องเอ้ย เออนะอันนี้มาแต่งใส่เอาดิแกมันสิคือบ่คือบ่รู้เออเนาะอ่ะน้องน้องต่างๆว่าเป็นเป็นล่องไปหัดล่ำเบิ่งว่าซั่นลูกข้อดีมากพี่สาวเอาขอบคุณน้องออนคุณราชันพี่นางทักทายเนาะอืม อันนี้คือน้องต่างๆบอกว่าเอาไปลองหัดเบิ่งว่าซั่นเออก็เลยเอามาลองเบิ่งนะพี่น้อง อ่ะมาที่นี่สิล่ำลองก่อนนี่สู้ฟัง ล่ำลองอ่ะ ป้องโคศกเออ ล่ำลองป้องโคศกฟังเด้อบัดเด้อ จะถึงที่ทำงานแล้วจอดฟังนะ คะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณพี่นั่งด้วยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะพี่ ทำงานให้มีความสุขนะคะวันนี้วันตรุษจีนนะพี่ นี่ใส่สีแดงหรือยัง เปิดวงเลย เสียงดีคือนักร้อง <laughs> อาชีพเลยค่ะพี่ สวัสดีน้องกาญจนาสวัสดีค่ะ โอเคค่ะพี่พี่นาง <coughs> เริ่มหัวขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องกาญจนาอ่าส่งกำลังใจค่ะขอบคุณด้วยค่ะ อามาสิล่ำสู้ฟังสิล่ำอ่าฟองโคศกสู้ฟัง อ่า เออหัวกับสียองยองเนี่ยเด้อพี่น้อง ยองกระซังมันเถอะเนาะ พี่ราชันอ่ะบอกว่าน้องลูซี่หนึ่งเก้าเก้าเก้า Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านนะ ที่ที่แวะ มาเยี่ยมเยียนทักทายพูดคุยค่ะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกการติดตาม อาทุกมิตรภาพที่ดีต่อกันเสมอ มานะคะขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะพี่ราชันขอบคุณด้วยค่ะ พี่กาญจนาสวัสดีค่ะ พี่กาญจนาสวัสดีค่ะน้องน้องน้องจูนทักทายพี่ออนจ้าน้องน้องกาญจนาทักทายเด้อ อ่ะฟังฟังล่ำอ่ะ ฟังโคศกความในใจสิไขแจง ออกอากาศไปแห้งแห้ง โคศกจ้า ซอยน้องแน่ ซอยน้องแน่ น้ำตาไหลได้มาแว เพิ่นนั่นแหม่มาลอกน้อง มาขอฟองบอกเรื่องราว ย้อนเสือน้ำคำเพิ่นเว้า ว่าเป็นบ่าวบ่มีไผ โสดทั้งตัว และหัวใจ ว่าบ่มีเมียสอน เคยขอเพลงมาอ่อน ฝากบทล้ำมือไล่ก่อน ในตอนนั้นจำได้บ่ จำได้ บ่ สวัสดีพี่ไฮด้าค่ะ แฟนรายการลูกละลอตั้งชมรมคนหักแท้บ่ได้แค่คิดสิลวง เพิ่นมาตัวได้ถูกช่วง เพิ่นมาตัวได้ถูกช่วง เงาบ่สวงอยู่พอดี ผูกไมตรีกลายเป็นแฟน แม่นผู้ใดก็แนมหู เที่ยวหาดูจนคนเว้า โอ้สกเขาได้เว้าแย่ แฟนรายการพ่อฮักแท้เมื่อใดหนอสิแต่งงาน นับตั้งแต่มื้อนั้นก็เลยผ่านเกือบพอปี มื้อนี้ติ เมียเข้ามา ดาประจานสังหารแย่ง เจ็บแห้งแห้ง น้ำตาย้อย เจ็บแห้งแห้ง น้ำตาย้อย แขนขาอ่อนจนสะบอยกลายเป็นน้อย บ่หูเมื่อ พอปันถูกยาเบื่อน้องบ่เคยรับรู้ มาเป็นสู่แค่ผู้ลอ สวัสดีพี่อานนท์ค่ะ สวัสดีคุณเอกสวัสดีคุณเอกนะคะขอบพระคุณนะคะที่อยู่บ้านน้องลูซี่สวัสดีน้องต้นหลิว ต้นหลิวต้นหลิวสวัสดีจ้า อ่าฮอดเจละ ฮอดเจละพี่น้องก่อนล่ำหัน ให้ตัวแทนหนุ่มอุดรอ๋อขอพี่ขอบคุณค่ะ อันนั่งพักก่อน ขันเจ็บ ให้ยังก่อนนั่งพักก่อนขันเจ็บปานเนี่ยเนาะ อ๋อเออเออ ฮอดเจละว่าเสียงเธอเมียเขาประกาศกล่อม ยังฟ้องใส่อยู่ในหู หน้าบ่อายบ่นอสู่แต่ละคำยังจำได้ ฝากหัวใจอันแสนช้ำ ฝากหัวใจอันแสนช้ำ ฝากไปถึงคนใจดำโพโศกอาย บอกเพิ่นแน่ อยากอายคนรู้ตนแน่ ตัดปัญหาลาจากอาย คนใจร้าย บ่พบผ่าน ที่เคยเดิน น้องบ่ใจดำเด้อ บางวันว่า พี่แป๊มแล้วนางเก็บกัก สวัสดีน้องบางออนพี่อานนท์ทักทายเด้อ ต้นหลิวบอกว่าอย่างกับดนตรีอยู่ใส่ดนตรีมาท่านเดมา ใจเย็นๆอ้าวเฮาต้องเอาไว้ก่อนจักสิบห้านาทีเอาเสียงสดไปก่อนเนาะโอ้ยโอ้ยจิตหอดผู้สาวเก่าเด้อบัดนี้ นั่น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 อยู่ดีบ่ว่าดีจิตหอดผู้สาวเก่างานสิเข้าเจ้าแล้ว พี่อานนท์ อาต้นหลิวขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ งานเขาเจ้ายากได้จะบอกให้ จะมากินหอดนี่ยังผู้สาวเก่า เศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่ามาหาเบาเด้อผู้สาวเก่าก็เก็บไม่หันละโดนตีตามหลังดีมาสั่นใช่ใช่พี่พี่หนุ่มอุดร อ่ะฟังบัดที่นี่เอาขอเพลงผู้ใดจะฟังเพลงหยังขอขอแล้วแล้ว ขอมาบัดที่นี่ดนตรีสิมาแล้วเด้บัดที่นี่สวัสดีน้องกาญจนาค่ะประสันขอบคุณน้องกาญจนาเด้อปรบมือสดๆให้เอื้อยขอบคุณหลายๆมาฟังล่ำมาที่นี่ สิบห้านาทีสิบสองนาทีจัดไปพี่น้อง <coughs> เอาก่อนได้อยู่ขออภัย ออนขอมาเร็วๆสมน้ำหนาเจ้าของก็เนาะให้ออนเด้อก่อนให้ออน ขอให้น้องออนนะ สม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 น้ำหนา ต้นเหลียวหรือว่าต้นเหลียวจะเอา อยากเป็นบ้าฮักเขาเอง ฮักอีหลีอ๋อลอนอนคือต่อแต่เขา รู้ต้นเฮาบ่าวบ่แค่ อย่างก่อนสวัสดีพี่ซาร่าจ้ะเบิ่งคนซักเบิ่งคนข้างๆเด้อคิดฮอดผู้ใดก็ได้ <laughs> ต้นเหลียวว่านะเบิ่งคนข้างๆนะบ่เคยนั่ง <coughs> บ่อหย่างเปียนุ่นว่าก็เคยนั่งฟังหมอลำนำกันเนาะว่าซ่านเลยนะนั่น จอดจอดไว้เด้ออาบน้ำก่อนโอเคค่ะขอบคุณพี่ซาร่าเด้อ เคยนั่ง <laughs> เคยนั่งฟังหมอลำนำกันว่ะ จอบแม่ว่าซั่น นั่งฟังหมอลำนำกันอะไรกัน <laughs> กินอีหยังก่อน กินแต่บักฮวงลูก